สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแก้วกนกการเนคะมานุรักษ์อีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องนาฏศิลป์ไทยกับการแสดงท้องถิ่นค่ะค่ะและนี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องนาฏศิลป์ไทยกับการแสดงท้องถิ่นนะคะแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะก็คือมาตรฐานส สามจุดสอง นั่นเองนะคะตัวชี้วัดที่ใช้ค่ะคือเปรียบเทียบการแสดงนาฏศิลป์กับการแสดงที่มาจากวัฒนธรรมอื่นและระบุเหตุผลที่ควรรักษาและสืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มีสามข้อดังนี้ค่ะ อธิบายความเป็นมาของการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลได้อย่างถูกต้อง สอง ค่ะเสนอแนวทางการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลได้ถูกต้องและสามค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาดูภาพกันค่ะ อ่านักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยคืออะไร ยอดเยี่ยมมากค่ะจากภาพก็คือการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วนักเรียนคิดว่าคุณค่าของการแสดงนาฏศิลป์เนี่ยคืออะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะสิ่งที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีอันมีคุณค่านั่นเองเก่งมากค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบกันไปในขั้นตอนต่อไปนะคะ จุดมุ่งหมายของการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะนักเรียนคะนักเรียนคิดว่านาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะหนึ่งก็คือเพื่องานพิธีการต่างๆเช่นพิธีต้อนรับแขกเมืองคนสำคัญพิธีแห่เทวรูปที่เคารพประจำปีเพื่อเป็นสิริมงคลพิธีฉลองงานสำคัญนะคะ มีอะไรอีกคะ เก่งมากค่ะสองก็คือเพื่อความบันเทิงและสร้างสรรค์นาฏศิลป์เนี่ยให้ความบันเทิงแก่ผู้ที่มาร่วมงานต่างๆเช่นการรำอวยพรในงานวันเกิดหรือในงานรื่นเริงต่างๆนั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆคะมีอะไรอีกไหนลองบอกครูมาสิคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะเพื่อการออกกำลังกายและพัฒนาบุคลิกภาพการฝึกซ้อมการแสดงนาฏศิลป์ทำให้ได้เคลื่อนไหวร่างกายและเสริมสร้างบุคลิกภาพและการทรงตัวให้มีความสง่างามนั่นเองค่ะ ไหนลองบอกครูอีกสิคะว่ามีอะไรอีก ยอดเยี่ยมมากค่ะเพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่นาฏศิลป์นะคะแสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นในท้องถิ่นเนี่ยจะมีการสืบทอดและก็อนุรักษ์วัฒนธรรมทางนาฏศิลป์เอาไว้มิให้สูญหายไปนะคะโดยมีการสอนและการแสดงเพื่อเผยแพร่นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะมาดูกันที่หัวข้อถัดมานะคะในเรื่องหลักการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะ นักเรียนคะการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลมีหลักสำคัญอย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะหนึ่งค่ะก็คือการตระหนักและเข้าใจถึงความสำคัญของนาฏศิลป์สิ่งนี้คือความจำเป็นอันดับแรกเลยนะคะเพราะการที่เราจะดำรงรักษาสิ่งใดไว้นั้นนะคะเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นก่อนเพื่อเราเนี่ยจะได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์และความสำคัญของสิ่งนั้นค่ะ มีอะไรอีกคะเด็กๆยอดเยี่ยมมากค่ะให้การส่งเสริมสนับสนุนทุกครั้งที่มีโอกาสเช่นการเข้าไปชมการแสดงหรือร่วมกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลนั่นเองค่ะ ขออีกสักข้อนึงเด็กๆคิดว่ามีอะไรอีกคะ ใช่แล้วล่ะค่ะให้การยอมรับและเคารพในวิชาชีพโดยส่งเสริมให้คนในสังคมเข้าใจยอมรับและเคารพในอาชีพของผู้ที่เป็นศิลปินนะคะขณะเดียวกันศิลปินเองก็จะต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีอีกด้วยค่ะ มาถึงช่วงของคำถามพัฒนาการคิดแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ค่ะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะเด็กๆคะถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามข้อแรกกันค่ะ นักเรียนมีแนวทางของตนเองในการอนุรักษ์การแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลเป็นประจำนั่นเองนะคะ และมาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้ที่ครูกำหนดให้นะคะ ว่าข้อความใดเนี่ยเป็นการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล และก็ข้อความใดไม่เป็นการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะ ค่ะ นักเรียนเห็นข้อความที่กำหนดแล้วนะคะ อ่าครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ โอ้โห หลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันค่ะ ว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาเนี่ยจะถูกต้องเหมือนกับครูหรือเปล่า มาดูกันค่ะ อ่า นักเรียนคะ ลองดูสิคะข้อแรกค่ะ ชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่โรงละคร เป็นการอนุรักษ์หรือไม่อนุรักษ์คะ เก่งมากค่ะ เป็นการอนุรักษ์นะคะร่วมแสดงนาฏศิลป์สากลที่ต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เช่นเดียวกันค่ะ อ่านหนังสือเกี่ยวกับความรักวัยรุ่น เป็นการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไหมเอ่ย แน่นอนเลยค่ะ ไม่เป็นการอนุรักษ์นะคะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเนาะ ชื่นชมการแสดงของสัตว์โลกล่ะคะ อ่า ไม่ใช่การอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่การอนุรักษ์นาฏศิลป์สากลด้วย ถัดมาค่ะ ร่วมกิจกรรมการแสดงนาฏศิลป์ในชุมชน ใช่ค่ะ เป็นการอนุรักษ์นะคะ ถัดมาค่ะ ข้อหกนะคะ แสดงบัลเล่ต์เปิดงานผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็ถือเป็นการอนุรักษ์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ รำฉุยฉายพราหมณ์ในงานชาปนกิจ ก็ถือเป็น เป็นไหมคะ เก่งมากค่ะ เป็นการอนุรักษ์เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ เดินชมงานลดราคาที่ห้างสรรพสินค้า อันนี้ไม่ถือเป็นการอนุรักษ์นะคะ และข้อเก้าค่ะ ร่วมชมการแสดงระบำดอกบัวที่โรงเรียนนะคะ ก็ถือเป็นการอนุรักษ์เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ ข้อสิบ เข้าชมภาพยนตร์ เรื่องนาคี อันนี้ เป็นไงคะ แน่นอนเลยนะคะ ไม่ใช่การอนุรักษ์นั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะ ก็คือตระหนักถึงความสำคัญของนาฏศิลป์ ให้การส่งเสริมสนับสนุนทุกครั้งที่มีโอกาส และก็ให้การยอมรับและเคารพในวิชาชีพค่ะ มาถึงช่วงของภาระงานชิ้นงานกันแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงหก คนผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะจากนั้นค่ะร่วมกันเสนอแนวทางการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะกลุ่มละสามข้อนะคะพร้อมกับวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นถ้าปฏิบัติตามและไม่ปฏิบัติตามลงในแบบบันทึกดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ ครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยค่ะ โอ้โหครูแอบเห็นหลายกลุ่มนะคะตั้งใจลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะเป็นการแสดงที่มีความสวยงามเป็นศิลปะประจำชาติที่แสดงถึงเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติเป็นมรดกที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไปค่ะค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ลงมือทำชิ้นงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะนำเสนอผลงานของกลุ่มตนเองในเรื่องของการอนุรักษ์และสืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะโดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานกันได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะแต่ละกลุ่มนำเสนอได้อย่างชัดเจนดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ การอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลนะคะเพื่อนก็ยกตัวอย่างมาสามข้อนะคะก็คือ หนึ่ง ตระหนักและเข้าใจความสำคัญของนาฏศิลป์ สอง ส่งเสริมสนับสนุนทุกครั้งที่มีโอกาสและ สาม ค่ะส่งเสริมให้คนในสังคมเข้าใจยอมรับและเคารพในอาชีพของศิลปินนะคะถ้าปฏิบัตินะคะผลที่เกิดขึ้นก็คือนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลค่ะจะยังคงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไปค่ะแต่ถ้าไม่ปฏิบัตินะคะผลที่เกิดขึ้นเพื่อนบอกว่านาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลนะคะก็จะค่อยๆเลือนหายไปในที่สุดค่ะเก่งมากค่ะ ค่ะนักเรียนคะมาถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะวันนี้นะคะเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจค่ะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนกันด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาดูกันที่คำถามแรกค่ะ นักเรียนคะเพราะเหตุใดจึงต้องอนุรักษ์นาฏศิลป์ หนึ่ง เพราะเป็นการแสดงที่มีอุปกรณ์ประกอบการแสดงราคาแพงใช่หรือไม่ สอง เพราะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาติ สาม เพราะช่วยนำรายได้เข้าประเทศมาก หรือ สี่ เพราะช่วยให้คนในประเทศมีอาชีพ ข้อใดถูกต้องคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ยอดเยี่ยมมากค่ะ คำตอบที่ถูกก็คือเพราะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาตินั่นเองค่ะ มาดูอีกคำถามอีกสักข้อหนึ่งนะคะเด็กๆสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามนี้กันค่ะ การกระทำในข้อใดที่แสดงให้เห็นถึงการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทย หนึ่ง เข้าร่วมประกวดร้องเพลงนานาชาติ สอง อ่านหนังสือการปกครองของชาติไทย สาม นอนหลับเมื่อถึงชั่วโมงเรียนนาฏศิลป์ไทย หรือ สี่ เข้าร่วมการแสดงรามเกียรติ์กับเพื่อนๆในโรงเรียน ข้อใดถูกต้องคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แท้แดนเก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกก็คือเข้าร่วมการแสดงรามเกียรติ์กับเพื่อนๆในโรงเรียนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะ และอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถรวบรวมผลงานของกลุ่มตนเอง และก็ของกลุ่มเพื่อนนักเรียนนะคะนำไปไว้ในห้องสมุดของโรงเรียนหรือชุมชนก็ได้ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยนะคะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ